สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dew Mobile ที วี นะครับผม และวันนี้นะครับผมก็มี ห้า มือถือสเปคสุดคุ้มนะครับในราคา สามพัน บาท แต่อาจจะมีบวกลบนิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไร เหมาะสำหรับคนที่ต้องการมือถือราคาประหยัดประหยัดนั่นเองครับผม โดยในแต่ละรุ่นที่ผมนำมาในวันนี้นะครับ จะพูดถึงแต่เรื่องของสเปคเป็นหลักล้วนๆเลยนะครับผม โอเค เพื่อไม่เสียเวลาไปชมกันเลยครับ รุ่นแรกนะครับ iMobile ไอ คิว เอ็กซ์ Aussie ต้องบอกว่ารุ่นนี้นะครับวางจำหน่ายไปหลายปีแล้วนะครับ แต่ด้วยราคาและก็สเปคก็ยังถือว่าน่าสนใจอยู่ โดยจุดเด่นของรุ่นนี้นะครับก็จะมีเครื่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลในตัว ทำให้เราสามารถดูทีวีได้ทุกที่ทุกเวลาเลยละครับ และรุ่นนี้นะครับก็มาพร้อมกับหน้าจอขนาด ห้าจุดสอง นิ้วความละเอียด Full เอช ดี นะครับ ซี พี ยู เป็น MediaTek เอ็ม ที หกห้าเก้าสอง จี พี ยู เป็น Mali สี่ห้าศูนย์ เอ็ม พี สี่ แรม สอง กิก รอม สิบหก กิก กล้องหลัง สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ ถือว่าเยอะมาก กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ขนาด สองพันสามร้อย มิลลิแอมป์มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android สี่จุดสี่จุดสอง KitKat นะครับผม แล้วก็ยังรองรับการเล่นเกม วี อาร์ ด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้มาในราคา สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทครับ รุ่นต่อมานะครับ Wiko Lenny สาม สำหรับรุ่นนี้นะครับก็เป็นรุ่นที่สเปคโดยรวมถือว่าโอเคเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีจุดเด่นอะไรมากมาย โดยจะมาพร้อมกับหน้าจอ ไอ พี เอส ขนาด ห้า นิ้วความละเอียด เอช ดี ซี พี ยู จะเป็น MediaTek เอ็ม ที หกห้าแปดสอง เอ็ม จี พี ยู เป็น Mali สี่ร้อย นะครับ กล้องหลัง แปด ล้านพิกเซล กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล แรม สอง กิก รอม แปด กิก นะครับ มาพร้อมกับ Android หกจุดศูนย์ แบตเตอรี่ขนาด สองพัน มิลลิแอมป์นะครับ ซึ่งสามารถถอดเปลี่ยนได้ และราคาอยู่ที่ สามพันสองร้อย บาทเท่านั้นเองครับ หัวเว่ย วาย ห้า ไอ ไอ มือถืออีกรุ่นนะครับที่น่าสนใจ โดยจะรองรับการใช้งานผ่านเครือข่าย สี่จี แอล ที อี ด้วยนะครับผม จะมาพร้อมกับหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด ห้า นิ้ว ความละเอียด เอช ดี ซี พี ยู จะเป็น MediaTek เอ็ม ที หกเจ็ดสามห้า พี จี พี ยู เป็น Mali ที เจ็ดสองศูนย์ เอ็ม พี สอง กล้องหลังความละเอียด แปด ล้านพิกเซลนะครับ มีค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดศูนย์ กล้องหน้าความละเอียด สอง ล้านพิกเซล แรม หนึ่ง กิก รอม แปด กิก แบตเตอรี่ขนาด สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ มาพร้อมกับ Android ห้าจุดหนึ่ง ในส่วนของราคาจะอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ ต่อมาเป็น แซด ที อี Blade เอ ห้าหนึ่งสอง นะครับ อีกหนึ่งมือถือสุดคุ้มค่า ด้วยสเปคที่ถือว่ายังสดใหม่อยู่นะครับ โดยจะมาพร้อมกับหน้าจอ ห้าจุดสอง นิ้ว ความละเอียด เอช ดี ซี พี ยู จะเป็น Snapdragon สี่สองห้า จี พี ยู เป็น Adreno สามศูนย์แปด แรม สอง กิก รอม สิบหก กิก กล้องหลัง สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ขนาด สองพันห้าร้อยสี่สิบ มิลลิแอมป์มาพร้อมกับ Android หกจุดศูนย์ รองรับการใช้งานผ่านเครือข่าย สี่จี แอล ที อี ราคาอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ และรุ่นสุดท้ายในวันนี้นะครับ iMobile ไอ คิว แซด ก็มาถึงมือถือที่สเปคคุ้มที่สุดของคลิปนี้กันแล้วนะครับ ที่ต้องบอกว่าในราคา สามพัน บาทเนี่ย ตัวนี้คือทีเด็ดเลยละครับ โดยจะมีหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด ห้า นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี ซี พี ยู จะเป็น Snapdragon หกหนึ่งห้า จี พี ยู เป็น Adreno สี่ศูนย์ห้า แรม สอง กิก รอม สิบหก กิก กล้องหลังความละเอียด สิบแปด ล้านพิกเซล กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล มาพร้อมกับ Android ห้าจุดศูนย์จุดสอง รองรับ สี่ จี แอล ที อี แบตเตอรี่ขนาด สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์ และก็ยังรองรับการเล่นเกม วี อาร์ ด้วยนะครับผม ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับมาด้วยราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับมือถือราคาประหยัดที่ผมนำมาในวันนี้ อย่าลืมนะครับ หากคุณกำลังมองหามือถือสเปคดีๆ หรือเกมมือถือที่น่าสนใจแล้วแล้วก็ ผมจะมีคลิปดีๆมาแนะนำให้คุณชมอย่างแน่นอนครับ มือถือที่ดีที่สุดไม่มีอยู่จริง แต่มือถือที่เหมาะสำหรับคุณมีแน่นอนครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ